วันนี้ไปดูไต๋จังครับไต๋จังออกมาหลับประสากมาเข้ามาแล้วครับ ตอนเย็นหลังเลิกงาน ชนเลย เตรียมเทียบท่า
หาก่อน
ครับครับถอยหลังเล็ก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  เอาใครโทรตามแล้ว
ตาม
มาแล้วครับไต๋จังเราเข้ามาแล้วครับไปหลังภาษาครับหลังเลิกงาน เดี๋ยวไปดูไต๋จังกัน ถึงบ้านไหนถึงคลอง
ได้มาสี่ตัว
โอ้โหไปทางอวนครับอวนกุ้งยังอยู่บนเรืออยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูปลาเขาเดี๋ยวไปดู
สี่ตัวโลเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวมาเชือกเอาคนเดียว แต่เหยื่อ10ตัวหมดอ่ะ เหยื่อ10ตัวหมดอ่ะ
เอาไปน้อยกันเอาเหยื่อไปน้อยครับเหยื่อ10ตัว มีฮือฮาด้วย
เสียงกูท้ออ่ะ เปล่าเดี๋ยวมาเชือกก่อน
ทีนี้เดี๋ยวตั้งหมด
อยู่กลางอยู่หัวเรือ3ตัวอยู่ท้ายเรือตัว
โอ้เรือ3ตัวครับ ท้ายเรือ1ตัวทะลุไปได้4ตัว
ตัว
เอาเหยื่อไปกี่ตัวเนี่ย
เหยื่อไป10ตัว
เหยื่อ10ตัวครับได้ปลา4ตัว คุ้มค่าเหยื่อปะเนี่ย
ไม่อยู่
คุ้มอยู่อะ <laughs> ยังบอกคุ้มอยู่ครับ
เดี๋ยวมาเชือกให้ก่อน
ไหนปลาอยู่นะ
ปลาอยู่ มาเชือกให้
ปลาท้ายเรือก่อนป
ปลาใช้เลย
ลาท้ายเรือด้วย
ยกของไปสระอาเลย
โห ปลาลอย ยกเป็นขอสระอาเลยเนี่ย ปลาหรืออะไรเนี่ย บุ้มปลาอะไรตรงน้ำไม่หาย
ปลาไหล
อ่างอยู่ปลาอยู่เลย
โทรมาเนี่ยแหละ โทรมาก่อนอยู่แป๊บ ไม่รับมันเนาะ
อ๋อครับนี่ครับตัวแรกโหใหญ่จัด โอ้ยแต่นู้นครับนู้นไซส์สวยอยู่ ฉายไฟหน่อย นะครับไซส์สวยครับ สองตัวแล้วสองตัวโอ้โหตัวนี้ก็ใช้ได้ครับตัวนี้โดดลงน้ำไปน่ะ สามตัวแล้ว โอ้โห สี่ตัวครับไซส์สวยครับ ไซส์ประมาณ 2-3 โลครับปลาสากครับ สุดยอดครับ นี่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เดียวตรงนู้น
<laughs> นี่ตัว เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เอาไปนู่นเหรอ
ลงไปอนุนมา อันนี้ก็ได้ นี่ครับปลารวมครับสี่ตัวครับนี่ครับไต๋จังเราเหมือนตื้อเลย